สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม ต่อเนื่องจากคลิป ACL League 1 เลยครับ ACL 1 นะครับไม่ใช่ League 1 <laughs> Champions League นะครับ Champions League 1 นี่อันนี้คือ Champions League 2 นะครับนัดเหย้าก่อนเลยคือนัดแรกนะครับจะเตะกันในระบบเหย้าเยือนนะครับผม เอาผู้ชนะยิงสกอร์ได้สูงสุดเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายนี่คือ ACL League 2 นะครับ ก็นัดนี้ลีกนี้เนี่ยเราจะมีตัวแทนจากไทยลีกเราไป 3 ทีมนะครับ True Bangkok การท่าเรือและก็เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ อย่างเงี้ยเมื่อวานเนี่ยมีแข่งอยู่ 2 คู่นะครับใน ACL2 เนี่ย ตัวแทนจากบาเลนนะลีกบาเลนนะอังคาดิยาและ SC เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแท็กเตอร์จากอิหร่านผลปรากฏว่าแท็กเตอร์อิหร่าน ไปเยือนเอาชนะไปได้2-1ได้เปรียบแล้วฮะ แล้วก็คู่ที่ 2 อันฮุสเซนนะครับจากจอร์แดนนะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอันซาจาจาก UAE นะครับผลปรากฏว่าอันซาจาเอาชนะไปได้1-0นะครับ ก็ทำให้ทีมเยือนชนะ 2 คู่เลยครับเมื่อวานนี้ผลในทีมเยือนชนะ 2 คู่เลยนี่คือแมตช์แรกนะครับ แมตช์ต่อไปก็ อันคาดิยาแล้วก็ อันอุสเซนจะไปเยือนบ้างนะทีเนี้ยแหมแล้วก็สกอร์เสียเปรียบด้วย เดากันในใจได้เลย วันนี้นะครับวันนี้พลาดไม่ได้เลยครับ True Bangkok นะครับออกไปเยือนซิดนีย์จากออสเตรเลียนะครับเวลา 15 นาฬิกานะครับหาชมได้ ในหลายๆช่องทางเลยครับโอ้โหต้อง 15 นาฬิกานะครับพลาดไม่ได้เลยครับ วันนี้นะครับ 15 นาฬิกา True Bangkok ตัวแทนจากไทยลีกเราจะลงฟาดแข่งกับซิดนีย์นี่ซิดนีย์ไปในฐานะทีมเยือนก่อนนะครับ มีวันนี้นี่มีหลายคู่เลยครับต่อจาก True Bangkok ก็จะเป็นนำดินจากเวียดนามพบกับซานเฟเซ่จากญี่ปุ่นนะครับ 19 นาฬิกาเป็นคู่ที่ต่อจาก True Bangkok เลยนะครับ แล้วก็ 19 นาฬิกาอีกหนึ่งคู่อันเวดัสนะครับจากจอร์แดนต้อนรับการมาเยือนของซาบับอันอารีดูไบจาก UAE นะ 19 นาฬิกานะครับแล้วก็ข้ามไป 5 ทุ่มสักน้อยหนึ่ง อันวาคานนะครับ SC จากกาตาร์นะครับต้อนรับการมาเยือนของอันทวอนจากซาอุดิอาระเบียนะครับตรงกับเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับเนี่ยนี่คือวันนี้นะครับส่วนวันพรุ่งนี้นะครับโอ้โหพลาดไม่ได้ด้วยประการละทั้งปวงเลยครับ วันพฤหัสที่ 13 กุมภาพันธ์เวลา 19 นาฬิกานะครับการท่าเรือ FC นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชอนบุกฮุนไดนะครับใน BG นะครับ BG Stadium นะครับใช้สนามนี้แล้วก็เมืองทองยูไนเต็ดนะครับจะเปิดทันเดอร์โดมต้อนรับการมาเยือนของ Lion City Sailor จากสิงคโปร์นะครับ19 นาฬิกาเช่นกันนะโหเตะจบกันนู้นแหละ 4-5 ทุ่มถึงบ้าน ก็ไปเชียร์กันเยอะๆนะครับที่เมืองทองนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ารถยังติดอยู่หรือเปล่า ก็คงเป็นตามธรรมชาตินะครับของเมืองทองนะครับ ปีที่แล้วนี่แอดมินทำงานอยู่ที่นั่นประจำการอยู่ที่นั่นเกือบ2 ปีเลยเนาะ โอ้โหวันไหนมีคอนเสิร์ตก็เต็มๆเลยครับนะวางแผนการเดินทางนะครับผม การไอ้ รถไฟฟ้าน่าจะใช้ได้น่าจะปีหน้ามั้ง คืบหน้าไปเยอะแล้วมากกว่า 80% แล้วมั้งแอดมินเห็นอยู่นะครับก็วางรางวางอะไรกันเรียบร้อยแล้วเหลือระบบนะครับระบบ อะไรประมาณนี้ทำได้ไวมากเลยครับขอให้เสร็จนะครับจะได้การเดินทางไปเชียร์บอลอะไรจะได้สะดวกสะดวกนะครับตรงนั้น อ่ะนี่คือผลล่าสุดนะครับของ ACL2 หรือ AFC Champions League 2 นะครับ 2024-25 นัดแรกนะครับผมเป็นไปตามนี้เลยนะครับอ่ะติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ